คุณเคยคิดหรือไม่ว่าวันนี้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI กำลังเปลี่ยนชะตาของระบบสาธารณสุขไทยอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการคัดกรองมะเร็งปอดที่อาจช่วยชีวิตผู้คนนับพันได้ทุกปี แต่ที่น่าสนใจคือหลายคนอาจยังไม่ทราบว่ากลุ่มเสี่ยงใหม่ ที่ไม่ใช่ผู้สูบบุหรี่กลับกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของการนำ AI เข้ามาช่วยตรวจโรค ซึ่งสะท้อนถึงความท้าทายทางสุขภาพที่ซ่อนเร้นกว่าที่คุณคิด มะเร็งปอดยังคงเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสองของไทยด้วยผู้ป่วยใหม่กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสอง รายต่อปี หรือเฉลี่ย สี่สิบ คนต่อวัน แม้เราจะมีเทคโนโลยีตรวจวินิจฉัยทันสมัย แต่ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายและการเข้าถึงยังเป็นอุปสรรคใหญ่ จนทำให้กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยถูกวินิจฉัยในระยะสุดท้ายที่โอกาสรอดต่ำมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ไม่สูบบุหรี่ที่ไม่เคยถูกจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยง แต่กลับมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากปัจจัยเสี่ยงอื่น เช่นคุณภาพอากาศ PM สองจุดห้า หรือการสัมผัสสารเคมี แต่ที่นี่มีจุดเปลี่ยน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช กำลังนำระบบ AI ที่ผสานกับภาพเอ็กซเรย์ทรวงอก เอ ไอ มาใช้ในโรงพยาบาลรัฐ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศผ่านโครงการ บัตรทอง สามสิบ บาท ซึ่งไม่เพียงช่วยแพทย์ตรวจโรคได้เร็วขึ้น แต่ยังลดโอกาสผิดพลาดในการวินิจฉัย และเป็นจุดเริ่มต้นของระบบคัดกรองที่ยั่งยืน ซึ่งเป้าหมายคือการให้ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกล หรือไม่สูบบุหรี่ก็มีโอกาสเข้าถึงการตรวจคัดกรองเช่นเดียวกัน AI ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย นายแพทย์ภาสกรวันชัยจิรบุญ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าย้ำว่าแม้เอ็กซเรย์ทรวงอกผสาน AI จะเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ากว่า ซี ที สแกน แต่ความแม่นยำของระบบต้องผ่านการตรวจสอบในแต่ละพื้นที่ Location Validation เพราะ AI ที่ทำงานดีในกรุงเทพอาจไม่เหมาะกับโรงพยาบาลในชนบทที่มีข้อมูลประชากรแตกต่างกันที่สำคัญความเชื่อมั่นจากประชาชน และแพทย์ต้องสร้างขึ้นผ่านหลักฐานที่ชัดเจนการเปิดให้ผู้ป่วยมีส่วนร่วมออกแบบบริการ และการเก็บข้อมูลผลลัพธ์เพื่อพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง แพทย์หญิงประกายทิพย์สุศิลปรัตน์ผู้ก่อตั้งเพจ สู้สิแม่ก็แค่มะเร็ง ที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนกล่าวว่า การคัดกรองตั้งแต่เริ่มต้นคือความหวัง แต่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้จริงก็ต่อเมื่อทุกคนเข้าใจว่าทำไมต้องตรวจ และเชื่อมั่นว่าเทคโนโลยีนี้ไม่ใช่การแทนที่แพทย์ แต่เป็นเครื่องมือเสริมให้การวินิจฉัยแม่นยำขึ้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายในการสร้างการรับรู้ที่ถูกต้องต่อ AI แผนการใช้งานมีเป้าหมาย สาม ระยะ โดยเริ่มจากโรงพยาบาล หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แห่งในปีนี้ ด้วยงบประมาณ ห้าสิบห้า ล้านบาทขยายเป็น สี่ร้อยสี่สิบห้า แห่งในปีหน้า และครอบคลุม แปดร้อยแปดสิบเจ็ด แห่งในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีเป้าหมายชัดเจน คือการลดภาระงานแพทย์ช่วยตรวจวัณโรคและมะเร็งปอดให้ทันเวลารวมถึงสร้างมาตรฐานระบบสุขภาพที่ยั่งยืน แต่ที่น่าสนใจคือหลายคนอาจไม่เคยคิดว่าทำไมผู้ไม่สูบบุหรี่ถึงเสี่ยงมะเร็งปอด หรือ AI ที่ใช้ตรวจในไทยจะดีกว่าต่างประเทศจริงหรือไม่ คุณเห็นอย่างไรกับการใช้เทคโนโลยีนี้ในการคัดกรองโรค คุณคิดว่าการขยายเกณฑ์คัดกรองให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าหรือไม่ แสดงความคิดเห็นได้เลย